สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อช่องเราชื่อว่าเจคลิปฟังด้วยกันอย่าลืม
วันนี้เราก็จะมา
ปั่นจักรยานสองล้อ
ขี่ปั่นจักรยานนะผมนะ จากอันนั้นนะปาเป็นสี่
ในซอยในซอยบ้านเรา
สามรอบนะผมนะ
เออ ปั่นในซอย เพราะมันร้อน
แล้วก็มีการรีวิวด้วยนะครับ รีวิวจักรยานของผมว่ามันปั่นได้เร็วแรงแค่ไหนครับ
โอเค
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ครับผมไปเลยครับ
แล้วก็แล้วก็
โอเค
ชื่อช่องว่าแต่แอนเจแฟมิลี่กันนะคะ มา
อุ้ยปั่นแรงเกินตอนที่หนึ่งผ่านไป เอาไว้นะ
เหยียบฉี่มาดิ
อืมถึงตรงนั้นอืม
รอบที่สองผ่านไปต่อไปรอบต่อไปนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ
อืมอืมนั่นน่ะนั่นน่ะ
ครบแล้วนะ
โอเคครบอ่ะ
เฮ้ยถ้าอย่าลืมนะ ถ้าใครมาเป็นสมาชิกห้องใหม่ๆนะผมนะ
เออ
รีบถ่ายถ่ายยูทูบถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่าย ถ่ายคลิป
ปั่นจักรยานสองล้ออยู่
ก็ ถ้าเกิดว่าสัตว์ใครครบสิบนะครับ เราก็จะไปถ่ายที่ เราก็จะฉลองครบสิบ subscribe นะครับ
อ่าฮะ
โดยการไปถ่ายที่สวนสยามกันนะครับ
โอเคถ้าครบสิบ subscribe ใช่ไหม
ใช่นะ
ใช่แล้ว
เอออีกกี่กี่คนอ่ะ
อีกอีกอีกสองคนครับ
ตอนนี้ได้กี่คนแล้ว
ตอนนี้ก็ได้แปดคนนะครับ
เอออีกแค่สองคนอ่าช่วยหน่อยนะคะ
แล้วก็ มีการรีวิว
อือฮะ
จักรยานนะครับผม
อ่าของพี่เจตก่อนอ่ะ
รักผมชื่อเจ๋นะนี่
หนูชื่อเคสนะ
ค่ะ
นี่นะ จักรยานผมมันก็อาจจะใหญ่นิดหนึ่งนะเพราะว่า มันไม่ไม่ทำรุ่นใหญ่นะครับ ผมก็โตมากแล้วแม่เลยซื้อจักรยานนี้ให้ผมนะมีเบรกด้วยนะครับแต่ว่าด้านนี้มันเบรกยากนะครับเบรกยากมาก
มีเบรก อืม
แม่หนู สกูตเตอร์ของเรามีเบรกด้วย
จริงเหรอ
เออมี
เพียงตรงไหนอ่ะ
เออ ด้านหลังไงที่ด้านหลังที่ล้ออะ
โอเคนะผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจดเอา EP จักรยานก่อนแล้วค่อยถ่ายอีกวิดีโอหนึ่งเป็น EP สกูตเตอร์แล้วกัน โอเคไหมอ่ะน้องเคสรีวิวจักรยาน น้องเคสปั่นเอาถอดล้อออกเมื่อไหร่คะ
เอิมตั้งแต่สามวันที่แล้วอะ
อ่า แล้วหนูหัดกี่กี่วันคะ หัดกี่วันเป็นหนู
ตั้งแต่เมื่อตั้งแต่เอิ่ม
หัดกี่วัน วันเดียว
เมื่อวานนะคะ
อ่า หนูถอดล้อแล้วอีกวันหนึ่งหนูก็เป็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เยี่ยมมากค่ะ
โอเคนะครับผมนะ ส่วนผมก็ปั่นมาได้มาหนึ่งปีสองปีแล้วนะผม
ได้กี่ปีแล้วครับผมปันกี่
ประมาณหนึ่งปีครึ่ง
โอ้โหแล้วนะคนนี้นะเพิ่งเป็น
อันนี้แบบไม่เก่งมากเก่งนิดนึงนะ
เก่งนิดนึง
ใช่ เบรกมือก็พอถึงเบรกอะ
อืม เบรกได้อยู่ใช่ไหม
เบรกได้เบรกได้
โอเค
ไม่รู้ไม่รู้มันมีที่ใส่น้ำตรงนี้ด้วยอะ
เยี่ยมมาก แต่เราไม่ได้ใส่
แล้วตรงเจ็ดเจ็ดก็มีเหมือนกัน
ใช่ แต่เราไม่ได้ใส่
จักรยานผมอ่ะ มันจะเวอร์วังอลังการไปอยู่อย่างหนึ่งนะครับ มันจะเวอร์เกินไป ที่จับมันใหญ่เกินไปนะครับดูสิ
แต่มันเป็นเสือหมอบ
แม่นุชของหนูพอดีเลย ดูดิ
อ่ะโอเค อ่ะ จบหรือยัง EP นี้
ก็บ๊ายบายนะผมนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe นะครับ
พี่
อ่า
ในในโลโก้จะถ่ายไหมไม่ได้นี่
bye bye อ่ะเดี๋ยว EP ต่อไป
ยูทูบ
โอเค bye bye ก่อน bye bye
บายบาย
บ๊ายบาย